มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ วันนี้จิมจะมารีวิว สินค้าที่ไปซื้อมาจากโครงการคนละครึ่งนะคะ ว่าวันนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วก็ จิมได้อะไรมาบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิมได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้ อ่าราคาเต็มอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทค่ะ เป็นครีมย้อมผมนะคะ ก็ เบอร์ลีน่าเหรอ ก็ใช้ดีนะคะ อันนี้เป็นสีลอนเข้มประกายทอง จิมเอามากล่องหนึ่ง แล้วก็นี่เลยได้น้ำปลามาด้วย น้ำปลาอันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สามสิบ บาท อันนี้ก็จ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ก็ได้มาในในราคา สิบห้า บาท ดูว่ายอดรวมทั้งหมดวันนี้เราจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็น ลิ้นจี่นะคะ เป็นลิ้นจี่กระป๋อง กระป๋องละ สามสิบห้า บาท อันนี้เลยจิมเอามาสองกระป๋องเลยนะคะ ลิ้นจี่กระป๋อง แล้วก็เป็น กะปิกระป๋องใหญ่เลย ตาตาช่างนะคะ ชอบทานยี่ห้อนี้อร่อยดี ก็ สี่ร้อย กรัม กระป๋องใหญ่เลยอันนี้ หกสิบห้า บาท เดี๋ยวเราก็จ่ายครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริก น้ำพริกแมงดา อร่อยมากอันนี้ ภูมิใจนำเสนอทานหมดไปหลายขวดแล้ว วันนี้ดีใจได้ ซื้อในราคาคนละครึ่ง ทุกทีจิ๋มจะซื้อราคาเต็มนะ อันนี้ขวดหนึ่งก็อยู่ที่ สี่สิบ บาท จิ๋มก็ซื้อได้ในราคา ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเรามาเปิดดูเนื้อข้างในกัน หอมอร่อยทานหมดไปหลายขวดแล้วค่ะ ทานข้าวได้ของเขาใหม่ดี ข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อ่า รสชาติโอ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ไข่เจียวหมูทอดอะไรก็ได้ ต่อไปเป็น มะละกอฮอลแลนด์ ลูกใหญ่มาก นี่เลย นี่หนักตึงเลย ไม่แน่ใจว่ากี่โล ลูกนี้ราคาเต็ม อยู่ที่ สี่สิบ บาท อันนี้จิมซื้อมาในคนละครึ่งก็เหลือ เหลือ ยี่สิบ บาทค่ะ ลูกนี้หนักมาก ไม่แน่ใจว่าสักสองโลน่าจะได้ ดูกันต่อ ก็ได้ อ่า วันนี้วันพระเนาะ ได้ดอกไม้มาไหว้พระด้วย อันนี้เป็น พวงมาลัย พวงมาลัยสวยๆ นี่ ได้พวงมาลัยมาด้วย พวงละเจ็ดบาท สามพวงยี่สิบ สวย หอม เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน แล้วก็ได้กล้วยไม้มา อันนี้นะคะ กล้วยไม้กำละยี่สิบห้าบาท <laughs> เดี๋ยวเราเอาหอม เอามาสองกำ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปได้มานะคะ
สรุปค่าใช้จ่าย
วันนี้ นี่มีประมาณนี้ เดี๋ยวจิ๋มจะแจ้งยอดเต็มเท่าไหร่ แล้วเราก็มาหารครึ่ง ว่าวันนี้เราประหยัด อ่า ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่เนาะ นี่กระป๋องใหญ่เลยเนาะ ซื้อกระป๋องเล็กๆมามันก็ไม่คุ้ม มันก็จะแพง วันนี้ได้กระป๋องใหญ่มา แถมได้ในราคาคนละครึ่งด้วยเนาะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจิ๋มจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะ
สรุปค่าใช้จ่ายกันนะคะ งวด
อ่า วันนี้จิ๋มก็หมดไปสองร้อยกว่า ทีนี้เราก็มาหารสอง ก็หมดไปร้อยยี่สิบกว่าบาทนะคะ เราก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง วันนี้จ่ายไปร้อยกว่าเนาะ ประหยัดไปอีกร้อยกว่าบาท โอเคค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ ช่วงนี้งานยุ่งไม่ได้ทักทายกันเลย หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ